สวัสดีจ้า วันนี้แม่จะพามาทำ ปลาร้าทรงเครื่องนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเตรียมวัตถุดิบนะจ๊ะ วัตถุดิบของเราก็จะมี ปลาดุกนะจ๊ะ แม่ก็ซื้อปลาดุกมา1ตัวนะจ๊ะ 30 บาท แม่ก็จะใช้แค่ครึ่งตัวนะจ๊ะ ทำแค่ครึ่งตัวนะจ๊ะ อีกครึ่งตัวก็เหลือไว้นะจ๊ะ เหลือไว้ทำเมนูอื่นเนาะ คือปลาดุก1ตัวก็สามารถทำได้2เมนูนะจ๊ะ แม่ก็มาทำการหั่นแล้วก็ล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะมาทำการล้างผักนะจ๊ะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูพริก จินดาแดง แล้วก็มีพริกเม็ดใหญ่เนาะ นี่แม่ก็มาทำการหั่นพริกจินดาแดงก่อนเลยเนาะ พริกขี้หนูแม่จะใส่เป็นลูกโดดนะจ๊ะ แล้วพริกหยวกแม่ก็จะหั่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้า แม่จะไม่ได้ทำเยอะนะจ๊ะ แม่จะทำประมาณ1ถ้วยนะจ๊ะ หั่นเสร็จแล้วก็มาหั่นกระชายต่อเลยนะคะ เครื่องสมุนไพรของเราเนาะ ขาดกระชายไม่ได้เด้อ ไม่หอมเด้อ แล้วก็กะทิแม่จะใช้เป็นกะทิกล่องนะจ๊ะ เสร็จแล้วแม่ก็มาทำการฉีกใบมะกรูดนะคะ ฉีกใบมะกรูดให้เป็น ใบๆแบบนี้นะคะ เอาก้านออกเนาะ เวลาเรากินเราจะได้เคี้ยวๆไปพร้อมเลยเนาะ สมุนไพรจะได้หอมๆ แล้วก็เป็นข่านะคะ แม่ก็หั่นข่านะคะ เป็นแว่นๆ แล้วก็มาหั่นฝอยๆแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการกินนะคะ ตะไคร้แม่ก็จะมาหั่นแบบละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ บางๆนะคะ เพื่อความสะดวกในการกินเนาะ เราใส่เครื่องสมุนไพรเยอะๆก็จะ หอมนะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไป แม่ใส่ไป2ลูกนะจ๊ะ เพราะว่าหลายๆอย่างรวมกันแล้วมันก็จะเยอะนะจ๊ะ แล้วก็มีหน่อไม้ต้มนะจ๊ะ นี่แม่ก็ใส่ไปหน่อหนึ่งเนาะ หน่อเดียวก็พอแล้ว หน่อใหญ่ๆอยู่เด้อ แล้วก็มีหอมแดงนะจ๊ะ หอมแดงก็มาทำการทุบแบบนี้เลยนะคะ ทุบๆบุบๆ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไป แม่ใช้เป็นกะทิกล่องนะจ๊ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อเจือจางนิดนึงเนาะ แม่ไม่ชอบกินเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดกระชายลงไปหัวหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า พอเครื่องสมุนไพรของเราเริ่มหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาดุกลงไปนะคะ เราก็มาเติมน้ำปลาร้าก่อนเลยนะคะ วันนี้แม่ใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดเลยเนาะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ เสร็จแล้วแม่ก็นำปลาดุกของแม่มาใส่เลยจ้า พอปลาดุกเริ่มสุกเราก็ผักทุกอย่างลงมาใส่เลยจ้ะ ถั่วฝักยาว พริก มะเขือ แล้วก็ หน่อไม้นะคะ เสร็จแล้วแม่ก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ รสชาติของแม่ก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เพื่อ ตัดความเลี่ยนนะคะ ให้ออกเปรี้ยว รสชาติปลาร้าหล่นแม่จะออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยว แล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึง ใครไม่กินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เดือดไปสักพักหนึ่งเนาะ ให้ผักทุกอย่างเครื่องสมุนไพร อะไรอย่างเงี้ย ปลาดุกสุกเนาะ ให้เข้าเนื้อเข้าหนังกันนะจ๊ะ แล้วเราก็มาทำการชิมรสนะคะ รสชาติขาดอะไรก็ปรุงลงไปเลยนะจ๊ะ เวลานี้นี่ข้าวร้อนๆต้องมาแล้วนะจ๊ะ ข้าวร้อนๆตักมาได้เลยจ้า หอมมาก หอมกระชาย หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด แม่ชิมแล้วขาดปลาร้าเนาะ ขาดความนัวนะ แม่ก็จะเติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงจ้า เสร็จแล้วก็ ราดด้วยกะทินะจ๊ะ เสร็จจบจ้ะ นี่สีสันก็จะสวยแบบนี้นะคะ สุกแล้วน่ากินไหมคะ ไปค่ะ ไปทานข้าวกันจ้า ตักข้าวเลยจ้า ตักข้าวเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ